สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ ซึ่งรถกระบะในคลิปนี้ที่เรานำเสนอให้ชม เป็นรถกระบะ Toyota Vigo Cab ตัว G ค่ะเดิมๆ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ดี แอร์เย็นฉ่ำ กระจกไฟฟ้าภายในสะอาด สีเดิมบางรอบคันค่ะ หน้าหลังเดิมๆ รถไม่เคยอุบัติเหตุนะคะล้อแม็กหล่อช่วงล่างดีแน่นๆ เลขไมล์ 256,000 กิโลเมตรนะคะ ราคา 159,000 บาทค่ะ เป็นรถเครื่องยนต์ดีเซล 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดา รถกระบะมือ 2 ปี 07 ค่ะ เล่มพร้อมโอนนะคะ รถพร้อมใช้ค่ะ สนใจวีดีโอคอลชมได้นะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจนัดหมายดูรถกันได้ที่บ้านโฮมสระบุรีค่ะ เบอร์โทรผู้ขายอยู่ใต้คลิปนะคะ ต้องเน้นโทรและไปดูด้วยตนเองนะคะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของท่าน เดินทางไปดูเพื่อตัวเองเพื่อประโยชน์ของตัวท่านนะคะ สวัสดีค่ะ